เข้ากันครับ พี่น้องครับแซ่บๆเหมือนกันครับ อือ ตำยายเพลิงนี่โอ้ยดูตำยายเพลิงสีสันทุกคน ส้มตำยายเพลิงเจ้าดังเมืองอำนาจนะจ๊ะมาแซ่บๆก็ปังปอนครับผม สวัสดีครับพี่น้องมาพี่น้อง กินส้มตำยายเพลิงกับไข่ลูกเป็ด ไข่ลูกเป็ดเวียดนามของแพทนะครับกินกับแพทใครสนใจก็สั่งสั่งซื้อได้เลย พิมพ์เข้าไปพิมพ์ กินกับแพท Channel อืม หน่อเมืองไข่ สีไข่ เข้ากันครับ พี่น้องครับแซ่บๆเหมือนกันครับ อืม ถุงละเจ็ดสิบบาท กินครั้งที่สอง แซ่บอยู่ มันเหมือน เหมือนเรากินยำบกม่วง <laughs> เนาะเบิ่งสีไข่พี่น้อง ไข่ลูกเป็ดเวียดนามของแพทนะครับกินกับแพท Channel เบ้าเลยได้พี่น้องได้ผู้ใดสนใจเขาไปสั่งผลด หมูบอลน่ะขาย อืม อากาศมันร้อน กินหยังก็เหงื่อแตกเบิดล่ะ อยู่เป็นไหมเนี่ย หน่วยใหญ่หน่วยงาม คนเฮากินสามสามหน่วยสี่หน่วยก็อิ่มนะ สวยสวยงาม อือหือ
ดูเดี๋ยวมันได้ดูเดี๋ยวฉันค่อยไปเล่นนะเธอกลับบ้านไปเถอะ ไปเล่นกับมาเป็นด้าไหม อะไรนะ กับมาเป็นด้าได้ไหม ไกลๆนู่นอ่ะ
อืม ตอนตำบักหุ่งเป็นแนวนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา อืม ส้มตำยายเพลิง กรอบ อืม เผ็ดได้พี่น้องอืม เขาตำรสชาติเดียวน่าจะเป็นตำรสชาติเดียวนะครับ
อ้าวอยู่
เนาะไม่ไหม อืมอะไร อะไรเนี่ย
เอา นอนเอา
ดูมันทำดูมันทำกับผมเบิ้ง เบิ้งมันเห็ดกับผม อืมแล้วเดี๋ยวมันจะเห็ด หมดสันดาน ไม่ใช่คอนเทนต์นะผมไม่ให้มันทำคอนเทนต์นะ ผมเสียหาย <laughs> เปียกหมดเลย เดี๋ยว จะถามมันเลยพี่น้อง มันถ่ายคลิปเดี๋ยวเจอผมคืน เปียกเบิด อากาศร้อนเอา แซ่บครับพี่น้องกินมื้อเดียวก็กินได้ซ้ำนี่ล่ะ ลองซื้อบ่เด้อ ซื้อมากินคู่กันคือปอนเบิ่ง เข้ากันเด้อพี่น้อง ส้มตำยายเพิง สั่งน่าจะพิมพ์ว่า พิมพ์เข้าไปเลยส้มตำยายเพิงน่าจะเขารับหิ้ว รับหิ้วส่งทั่วประเทศเนี่ย แล้วก็ไข่เป็ดลูก ไข่ลูกเป็ดเวียดนามนะครับผมเบิ่งสีสีไข่บ่คาวด้วยพี่น้องมันมันไม่คาวนะไข่ตัวนี้ หอม อันนี้เป็นของแพท ทักเข้าไปในเพจแพทเลยกินกับแพท Channel เอาหนามยังวุ้ไม่ให้กิน ว่าเป็นน้ำกินเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชมปังปอนนะครับ ขอบคุณขอบคุณคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญแหละครับผมพี่น้องเอาเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับผมเมนูง่ายๆกินง่ายๆนะครับกินผู้เดียว บ่ต้องเฮ็ดหลายบ่เฮ็ดต้องเฮ็ดเบอร์ว่างอลังการหรอกเฮากินบ่เบิดอยู่แล้วเอาซ้ำเฮากินได้นะครับกินบ่เบิดเฮาก็เสียดายจังซี่ล่ะพี่น้อง นะครับแซ่บๆปังปอนนะครับผมพี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนด้วยนะครับพี่น้องครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ